ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูการทำงานข้อมูลต่างๆ ที่เราจะได้ดูรายละเอียดทั่วๆไปของ Atlantis นะครับ เราก็มาเข้าเข้าไปดูครับ เข้าไปดู Atlantis ของเรานะเป็น atlantis dot U S นะครับอ๋อเป็นกระดานใหม่นะกระดานใหม่ เราก็เข้าไปนะถ้าเราได้รับลิงก์หรือว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งหน้าจอเราก็มากดที่นะที่ลิงก์แล้วเข้าไปสู่การล็อกอินนะครับ การล็อกอินก็คือการใช้ username ก็คืออีเมลที่ถูกต้องพร้อมกับ password ที่เหมือนและตรงกันกับของ Atlantis Global dot com นะครับ ซึ่งเป็นกระดานทั่วโลกนะครับ แต่ตอนนี้เรามาเข้าสู่กระดาน Atlantis cex dot U S นะครับเข้าสู่กระดานนะครับ ชื่อ Atlantis cex dot U S นะครับ เข้ามาแล้วเราก็มาล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเข้ามากดที่สีน้ำเงินนี่ครับนะหลังจากที่ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ Submit Trading กดเลยครับ ครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วหน้าตาก็จะมีครบถ้วนนะจากวงกลมสีขาวก็จะเปลี่ยนเป็นวงกลมสีดำเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเขามีการฝากเงินไว้เรียบร้อย การทำ Security สอง เอฟ เอ ก็ทำผ่านไปเรียบร้อยสำเร็จนะครับ Verify Email ก็ทำผ่านไปเรียบร้อยนะครับ จุดที่เรามาดูนะครับ <coughs> ที่อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าเราอยากจะแนะนำสมาชิกนะให้มากดบรรทัดนี้นะครับ Invite นะครับ <coughs> Friend ของเราบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองเราแหวกมาดูนะครับ My Free and Limit นะครับ อืม โอเค แล้วก็บรรทัดที่สาม Log out My Free เอาลองลองกดดูปุ๊บ นี่ครับ My Free My Free นะ Basic Account นะครับ ลองไปกดดูนะครับ My Backup นะครับ โอเค อ่ะหายไปเลยครับ อ่ะดูต่อไป ฝึกนะครับ ฝึกครับ กดเข้ามา เข้ามาดูให้เห็นกับตา ให้ดูให้รู้จริงว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ หลังจากนี้เราก็จะมาดูด้านล่างนะครับ ดูกระดานของเราอยู่ตรงนี้นะครับ มีสินค้าหรือว่าเหรียญอยู่ทางซ้ายมือแต่ละตัวนะครับ มีขึ้นมีลงนะส่วนใหญ่จะแดงหมดนะ ตอนนี้แดงหมด เอาดูหน้าที่สองกดลงไปครับ มอกับแดงต่อ <laughs> เท่ากับว่าตลาดกำลังลงนะครับ ตลาดกำลังอยู่ในช่วงแดงนะครับ กดไปอีกหน้าหนึ่ง นี่ครับ ขยายลงมาแล้ว แดงมาเลือกดูนะครับ มาเลื่อนดู วันนี้ทั้ง เอ ที ซี นะครับ เอ ที ซี แล้วก็ เอ บี ที ซี มาอยู่ใกล้ๆกันอยู่ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปดู ดู เอ ที ซี ก่อนครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ นี่แหละ เอ ที ซี หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะมีราคาอยู่เนี่ยราคา สองจุดเก้า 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 สีเขียว อันนี้สีแดงก็ขายนะครับ สองจุดสาม นะ ซื้อ สองจุดเก้า ซื้อ หก นี่นะ เป็นภาพ อันนี้ลองกดตรงกลางดูโอเคเลื่อนดูเลื่อนดูแล้วก็แหวกดูเห็นไหมเห็นกราฟไหมนี่วันนี้นะจะเห็นว่าวันนี้ สองจุดเก้า เป็นสีเขียวแล้วครับ เป็นสีเขียว นะครับ สีเขียวนี่แสดงว่ากำลังจะขึ้น นะครับ สองจุดเก้า เห็นไหม อ่ะ กดดู ดูอะไรครับ มาดูด้านบน ด้านบนก็เรียกว่าชาร์ต เมื่อสักเนี่ยที่เราดูอยู่เนี่ยเป็นชาร์ต เดี๋ยวเราจะไปกด trade การซื้อการขายแล้วก็ออเดอร์ นะครับ ก็ market นะ นะ โอเค เราจะมากด นะ กด trade นี่คือหน้า trade หน้า trade ของเรานะครับ เห็นไหม นี่ขยายดูได้ สามจุดแปด สูงสุด สามจุดเจ็ด สามจุดหก สามจุดห้า สามจุดสี่ สามจุดสาม สามจุดสอง สามจุดหนึ่ง สาม และ สองจุดเก้า เป็นไงครับ สองจุดเก้า มี เจ็ดหมื่นแปดพัน ห้าร้อยหนึ่ง หนึ่งอะไรเนี่ยดู quality เอ ที ซี amount <laughs> จำนวนนะครับ อืม โอเค การคีย์การป้อน ก็ทำกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาตรวจสอบ นะครับ ถ้าตรวจสอบออเดอร์เราก็อยู่ด้านนี้นะ ออเดอร์ ตั้งไว้หมดแล้วนะครับ ใคร ตั้งใจจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ว่าไปนี่ Market นะ Market โอ้ เห็นไหม อืม ลองเลื่อนไปดูตัวของเราสิ นะ กราฟเป็นยังไง นี่ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็ยังแดงนะ แดง โอ้โห ดูครับ แดงทุกตัว เลื่อนดูครับ มันมีทั้งหมดเท่าไหร่ ห้าหน้า ลูกศรขวามือเลื่อนเลยครับ นี่ ครับ เลื่อนดู เลื่อนดูครับ เลื่อนดู นะ ยังแดงเหมือนเดิม ยังไม่ถึงของเราอยู่หน้าสาม นะ อ้าว เลื่อนดู หน้าสาม ตุ๊บ อืม มาแล้ว อ่า เลื่อนดู ปั๊บ ปั๊บ หน้านี้เป็นกราฟนี่เห็นไหม หน้าสามมาแล้ว เออ เห็นไหม ครับ นี่ เอ บี ที ซี สามหมื่น นะ เมื่อเช้ายัง สามหมื่นหก อยู่ ตอนนี้เหลือ สามหมื่น นะครับ ย่อลง เอ ที ซี สองจุดเก้า ครับ โอเค เลื่อนไปดู เลื่อนไปดู อยากจะดูหน้าอื่นอีกก็หน้าสี่ เราก็เลื่อนดูได้ ตัวเขียวเนี่ยอะไร อื ม สีน้ำเงินกันแล้ว โอเค เห็นไหม สีน้ำเงิน ดูสักตัวที่ที่รู้จัก อืม อ่า พวกเราอาจจะ ไม่คุ้นเคยเนาะ อืม นะ ตัวเขียว อ่ะ ตัวน้อยๆ ลองลองคลิกดู คลิกดู เห็นไหมครับ อืม นี่ นี่แหละ นี่แหละ โอเค เอา trade เห็นไหม trade ของเขาก็เช่นเดียวกันเนี่ยของเขา นี่ นี่ตัวน้อยนะ ตัวน้อย อ่า ดูกราฟไว้นะ ดูราคาไว้ ศูนย์ ห้าตัวแล้วก็หกห้า ตอนนี้ศูนย์เหลือห้าตัวแล้วก็หก นะครับ นี่ของเขาก็เช่นเดียวกัน คล้ายๆกับของเรา นะครับ ไปดูตัวต่อไป อ่า ดูกราฟอะ ดูกราฟ นะ จะพาไปดู พาไปดู นี่ อย่างนี้ ลองกดดูนะครับ กดดูให้พวกเราได้ดูชม นี่ ปึ๊บ นี่ มาแล้ว ครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นะ นี่เป็น price chart นะ ของตัวอื่นเขา นะ โอเค เราก็กลับไปดูตัวของเราสิ เนาะ กลับไปดูตัวของเรา จะได้เข้าใจกัน อืม นี่ เอ ที ซี นะ เอ ที ซี โอเค กดเข้าไป กดเข้าไปนะ นี่ราคา อ่ะ หุบลงมาดูให้ดูดู นะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ นี่เห็นไหมครับ กราฟ อืม กราฟมันเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ กราฟ อืม อืม เห็นไหม มันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว โอเค เห็นไหม อุ้ย อืม สองจุดเก้า โอเค นะ อืม นะ มันดีขึ้นนะ ของเรา สีเขียวแล้ว บอกแล้ว นะครับ อืม กดกลับมาดูเนี่ย ดูโชว์ ดูทรงกระบอก อืม ทรงกระบอก อืม อืม อ่าละ เห็นแล้วไหม นี่ นี่คือการเปลี่ยนแปลง นะครับ หลังจากที่เรากดมาดู ก็มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้ มีกราฟอย่างนี้ นี่ นะครับ มาดูอีกกราฟหนึ่ง นี่ ครับ มาดูตัวสุดท้ายเลย หนึ่ง hour อืม มันมี สิบห้า มินิท โอเค เปลี่ยนใหม่ สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง นี่ เห็นป่ะ สี่ชั่วโมง จากสี่ชั่วโมงก็มาหนึ่ง day หนึ่ง day โอเคนะจะให้เด่นเด่นชัดก็ห้านาทีทุกๆห้านาทีไงเอาไม่เห็นซะละสิบห้านาทีโอเคนะครับนี่โอเคเนี่ยนะจะได้เห็นภาพนะครับโอเคก็ให้พวกเราได้ดูก็ได้เห็นกันนะครับแบ็กกลับนะครับโอเคนะแดงหมดเอาเริ่มเขียวมาตัวนะครับเนี่ยก็ถือซะว่านะพามาชมนะครับดูกราฟดูข้อมูลดู Security นะนะบางคนก็นะกดเนี่ยนะก็เราทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับจุดแดงก็หายไปนะส่วน Verify Email ก็เรียบร้อยนะครับต้องให้เขียวๆอย่างนี้นะครับเขียวๆเขียวๆก็เท่ากับรอถอนรอถอนนะครับถอนเมื่อไหร่ครับเมื่อเราขายสำเร็จนะขายสำเร็จนะมาดูอีกรอบหนึ่งดูขายหน้าสองแล้วก็ไปเนี่ยมานะหน้าสามนะขายขายโอเคแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเห็นไหมเขียวแล้วรอการบวกครับรอการบวกเห็นไหมไม่มีแดงแล้วนะของเราจะเปลี่ยนแปลงดูกระดาน trade ที่นี่นะเพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมมีกระพริบกระพริบโอ้โหคนมาตั้ง สามจุดสาม เพียบเลยนะเพิ่มขึ้นมาเป็น หกพัน หกพันหก แล้วนะครับแสดงว่าถอยกลับนะอืมไปดูออเดอร์เราที่หลุดไปบ้างหรือยังยังนะครับโอเคเท่านี้ก่อนนะนะก็ถือว่าเป็นการรับชมไปดูอีกตัวนึงนะตามคำเรียกร้องนะเรียกร้องดูว่าเอ๊ะดูแต่ เอ ที ซี แล้ว A เอ บี ที ซี ของเราเป็นยังไงบ้างนะ เอ บี ที ซี อยู่ข้างล่างนะกดเลยครับ กดไปเลยนะครับ ครับอ่าออเดอร์ยังไม่ได้คีย์แต่มีการ trade นะมีคีย์แล้วนี่นะครับวันก่อนยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงวันนี้คีย์ไปที่เท่าไหร่ นะโอ้ย นะตั้งขายกัน แสนห้านะครับ นะแสนสองหมื่นห้าหนึ่งแสนโอ้ย แปดหมื่นแปดแปดเจ็ดหมื่นแปดหกหมื่นห้า หมื่นสี่สามหมื่นโอ้โห นะเป้าหมายจะขึ้นไปแสนห้า นะครับ โอเคตอนนี้มีคนมาที่สองหมื่น นะครับโอเคเรา นะลองดูย้อนกลับไป ดูชาร์ตกันสิเป็นยังไง อืมนี่ นี่นี่ นะโอเคมีมาละสามหมื่นสามหมื่นหก นะ จากสามหมื่นหกก็ลดลงมาสามหมื่นเนี่ยกระดานใกล้จะเปิด นะพวกเราทุกท่านนะครับ กดดูกราฟที่กราฟขึ้นหรือยังตรงนี้ ดูอ่า price chart นะราคาโอ้ โหราคายังดิ่ง <laughs> นะครับยังมองไม่ค่อยเห็นนะ แท่งก็เปลี่ยนแปลง นะโอเค นะครับก็ถือว่าดูได้ นะ ดูสินค้านะ นะก่อนที่เราจะจบดูตัวอื่นๆสักตัวเป็นไง นะดูตัวอื่น เอาเลื่อนมาดูอยากดูตัวไหน นะตัวที่เรารู้จักกันดี นะครับ เอาเมทริกดีกว่าเมทริกราคาดีนะ กดเข้าไป อยากดูตัวไหนแล้วก็กดไปครับเมทริก เมทริกราคาเท่าไหร่เนี่ยโอ้ ศูนย์จุดเจ็ดดอลลาร์ <laughs> เออเห็นไหมนี่เมทริกเขาก็ยังแดง เนี่ยปกติเขาก็วิ่งอยู่นะโอ้ ลบมา สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ โอเคนะถ้า trade เป็นไง trade นี่เมทริกเขาก็มีทั้งตั้งขายตั้งซื้อ นะก็ว่ากันไป back กลับ ราคามันน้อยไปหน่อยนะดูตัวใหญ่ๆดิ ดูตัวมาตรฐานไปเลย นะเอา นะเอา บี ที ซี ก็ได้ บี ที ซี ไปเลยนะครับ นะ เดี๋ยวสักครู่นะโทรศัพท์โอเค สองหมื่น สองหมื่นดอลลาร์นะครับ ข้างล่างเป็นไง นะหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบโอเค ก็ขอกราบสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดี